いびき？
วันนี้ลุงเท็ดพาสปอย3เรื่องสั้นสุดสยองของโรงละครแห่งความตาย YAMI SHIBai ตอนแรกว่าด้วยเรื่องราวของเด็กสาวในครอบครัวหนึ่งที่ต้องแบกรับคำสาปชั่วร้ายจวบจนวันตายแล้วเรื่องที่สองเล่าถึงตู้ล็อกเกอร์แห่งความรักที่หากใส่รูปถ่ายของคนที่แอบชอบลงไปความปรารถนานั้นจะเป็นจริงและตอนที่3ว่าด้วยเรื่องราวของหญิงที่ย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่และพบผัวคนขาดครึ่งถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นดินแล้วเรื่องราวเหล่านี้จะมีจุดจบเช่นไรเตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ไหมเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แล้วดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถล็อกอินได้เมลตัวเองและต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆ เพียงสแกน ID Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ ลุงเทสรับประกันว่าดีและได้ชัวร์แน่นอน ตอนที่ 1 คำสาป เปิดเรื่องมาที่เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ลูกสาวของพวกเขาต้องแบกรับความชั่วร้ายเอาไว้ เธอมีชื่อว่าโคโทเนะที่บนวันเอาแต่นั่งหมกตัวอยู่ในห้อง และหวาดกลัวให้กับสิ่งที่คุกคามชีวิตบนเรือนร่างปรากฏโรคผิวหนังที่น่ากลัว ที่เหมือนไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ รวมถึงแววตาไร้สีสันคล้ายกับดำเนินชีวิตที่ผ่านพ้นไปบนวันด้วยความว่างเปล่า โดยวันนี้แม่ของเธอขอเข้ามาพูดคุยด้วย แต่โคโทเนะกลับตะโกนถามว่านั่นแม่จริงๆใช่ไหม และเมื่ออีกฝ่ายตอบว่าใช่เธอก็ยินยอมให้เข้ามา แม่บอกว่าเธอตามหาคนที่พอได้ช่วยลูกได้แล้ว อีกฝ่ายส่วนกลับว่าเปล่าประโยชน์สิ้นดี เดี๋ยวก็คงล้มเลิกไปกลางครันเพราะทนแรงอาฆาตของมันไม่ไหว แม่จึงพูดเตือนให้ลูกรู้ว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าทำให้เด็กสาวต้องตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นทั้งคู่เดินทางไปที่ศาลเจ้าชินโต และได้พบแม่ชีคนหนึ่งพร้อมผู้ช่วย เธออธิบายว่าบรรพบุรุษของพวกคุณอาจก่อปัญหาขึ้นในอดีตอาจเคยถูกฝ่ายศัตรูผูกความเครียดแค้นกลับมา และท้ายที่สุดก็ลงเอยที่เด็กน้อยคนนี้ แม่ถามผ่านใบหน้าโศกเศร้าว่าทำไมเคราะห์กรรมถึงต้องตกมาอยู่ที่โคโทเนะด้วยทั้งที่เธอไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่กลับไม่มีคำตอบใดออกจากปากของอีกฝ่าย นอกเหนือจะให้ทำพิธีกรรมที่เธอจัดเตรียมไว้ ซึ่งคาดว่าน่าจะรักษาเด็กสาวให้หายดีได้ และแม่ชีก็พาโคโทเนะไปนอนอยู่ในเขตบวงสรวง พร้อมสวดภาวนาปัดเป่าเพศภัยออกไป โดยใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าพิธีกรรมจะจบลงแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับคุ้มค่าเพราะโรคผิวหนังที่น่ากลัวบนตัวโคโทเนะได้สูญสิ้นไปหมดแล้วแม่จึงกล่าวขอบคุณยกใหญ่และพาลูกสาวกลับบ้านด้วยความเบิกบาน ทว่าเรื่องที่ดูเหมือนจะลงเอยอย่างมีความสุขกลับกลายเป็นความทุกข์ใจในเช้าของอีกวันเพราะขณะโคโทเนะกำลังออกไปโรงเรียนแม่ก็ได้รับสายจากผู้ช่วยของแม่ชีที่โทรมารายงานว่าคำสาปได้ฆ่าท่านไปแล้วเพราะสิ่งที่ท่านทำให้โคโทเนะมันไม่ใช่การขับไล่ออกไปแต่เป็นการโอนย้ายคำสาปเข้ามาสู่ตัวท่านเองเพื่อให้เด็กน้อยหลุดพ้นจากความทรมานและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนดังนั้นก็คงเป็นการดีกว่าและไม่คิดเสียดายเลยสักนิดหากเป็นตัวท่านเองที่ชราภาพมากแล้วจะต้องตายแทนอย่างไรก็ตามผู้ช่วยบอกว่าก่อนท่านจะสิ้นลมก็ได้ฝากข้อความหนึ่งให้ลูกสาวคุณด้วยว่าขอโทษที่แม้ว่าเธอได้ช่วยอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ก็ไม่ทำให้โคโตเนะหลุดพ้นจากคำสาปนั้นได้ซึ่งเป็นความพยายามที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเวลาเดียวกันขณะโคโตเนะเดินออกไปหาเพื่อนที่มารออยู่หน้าบ้านคำสาปนั้นก็ได้หวนกลับมาและบีบคอเธอจนขาดใจตาย ตอนที่ 2 ล็อกเกอร์ เปิดเรื่องมาที่สาวมัธยมปลายคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาเรื่องรักข้างเดียวเธอมีชื่อว่าคานาโกะซึ่งแอบชอบนักเบสบอลรุ่นพี่นามว่าฮาราดะมานานแสนนานแต่กลับเขินอายและไม่กล้าบอกความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจกระทั่งระหว่างกลับบ้านในเย็นวันหนึ่งเธอได้ยินเพื่อนร่วมชั้นคุยกันเกี่ยวกับตู้ล็อกเกอร์แห่งความรักที่อยู่ชั้นใต้ดินของสถานีรถไฟซึ่งหากใครเอารูปถ่ายของคนที่แอบชอบใส่ลงไปในตู้ล็อกเกอร์ที่มีตุ๊กตาอยู่ข้างในก็จะสมหวังในความรักทุกประการคานาโกะที่ได้ยินเช่นนั้นจึงคิดในใจว่าตัวเองน่าจะลองดูสักตั้งจึงมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟใต้ดินในทันทีเพราะว่าสิ่งที่เธอพบต่างจากที่คิดเอาไว้มาเพราะแทนที่จะมีตู้แค่ใบเดียวกลับมีเป็นแถวเรียงยาวจนไม่รู้ว่าจะเอาใส่ไว้ในใบไหนเธอก็เลยเดาส่งๆไปว่ารุ่นพี่ฮาราดาสวมชุดเบสบอลหมายเลข 4 ดังนั้นคานาโกะจึงเลือกหมายเลขนี้โดยไม่คิดอะไรมาทว่าหลังเปิดเข้าไปพลันตกใจให้กับตุ๊กตาโทรมๆตัวหนึ่งที่สวมชุดกิโมโนและถือกล่องสีดำเล็กๆประเด็นคือเธอเปิดถูกตู้ได้ยังไงท่ามกลางล็อกเกอร์ที่มีให้เลือกนับร้อยอย่างไรก็ตามเธอวางรูปลงไปและตั้งหน้าตั้งตาขอพรโดยขอให้ตนสมหวังในรักที่มีให้รุ่นพี่แล้วจู่ๆก็มีเสียงตุ๊กตาหัวเราะในลำคอราวกับเป็นเชิงตอบรับคำขอนี้ ช่วงเย็นของอีกวันหลังเลิกเรียนเพื่อนได้ชวนคานาโกะไปหาอะไรกินแต่อีกฝ่ายปฏิเสธและบอกว่าฉันมีธุระที่ต้องทำก่อนกลับไปที่ตู้ล็อกเกอร์หมายเลข 4 เพื่อย้ำเตือนกับตัวเองว่ามันจะได้ผลจริงหรือก่อนพบว่ารูปของรุ่นพี่ได้หายไปแล้วสร้างความแปลกใจกับหญิงสาวเป็นอย่างยิ่งทันใดนั้นฮาราดะก็ปรากฏตัวขึ้นเธอจึงเอ่ยถามด้วยความเขินอายว่ารุ่นพี่มาทำอะไรในที่แบบนี้อีกฝ่ายบอกว่าตนเคยได้ยินมาว่าล็อกเกอร์ที่นี่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้เขาก็เลยลองมาขอพรดูก่อนเอ่ยถามคานาโกะว่าเธอมาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกันใช่ไหมและเธอใส่รูปใครลงไปเลยอีกฝ่ายเขินจนหน้าแดงและไม่ยอมตอบกลับแต่ก็พูดไปว่าตู้ล็อกเกอร์ที่นี่มันแปลกๆเพราะรูปที่เธอใส่เข้าไปในตู้ที่มีตุ๊กตามันหายไปแล้วฮาราดะช็อกสุดขีดแล้วรีบเปิดดูทันทีก่อนพบว่าตอนนี้ตุ๊กตาตัวนั้นก็ได้อันตรธานหายไปเช่นกันแต่ฮาราดะที่ดูเหมือนจะรู้ความจริงยังไม่ทันได้อธิบายเขาก็ถูกเงายื่นออกมาจากตู้ล็อกเกอร์และห่อหุ้มร่างเอาไว้บดละเอียดจนกลายเป็นก้อนเนื้อสี่เหลี่ยมก่อนปิดลงและขังร่างไร้ชีวิตนั้นไปตลอดกาลท่ามกลางอาการตื่นกลัวของหญิงสาวที่ทำได้เพียงเฝ้าดูด้วยความสยองขวัญโดยไม่ได้รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เธอได้ยินมามันเป็นแค่ข่าวลือผิวเผินเท่านั้นซึ่งหากล็อกเกอร์แห่งความปรารถนามีอยู่จริงแล้วทำไมล็อกเกอร์แห่งแรงอาฆาตถึงจะมีอยู่ไม่ได้และทั้งสองล็อกเกอร์ก็คงทำงานในรูปแบบเดียวกันเพียงแต่ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตอนที่ 3 กรรไกรตัดเย็บผ้า เปิดเรื่องมาที่เรื่องราวของนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่และเธอเลือกที่นี่เพราะค่าเช่าแสนถูกจนน่าเย้ายวนดังนั้นหากมีปัญหาอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับห้องแห่งนี้เธอก็พร้อมที่จะอดทนดีกว่าต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นและจ่ายค่าเช่าแพงกว่านี้ถึง2เท่าโดยระหว่างที่จะจัดของอยู่นั้นพลันสังเกตเห็นแผ่นไม้บนพื้นกระดานที่มีสีแตกต่างออกไปซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่ถูกต่อเติมเข้ามาใหม่ได้ไม่นานเธอเลยเปิดมันออกเพื่อตรวจสอบข้างในเผยให้เห็นช่องว่างขนาดเล็กที่ปรากฏของบางอย่างอยู่ในนั้นนั่นก็คือกรรไกรที่ปักกระดาษและปล่อยผมไว้บนดินเมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามันคือแผ่นยันที่จารอักขระประหลาดเอาไว้จึงเขวี้ยงทิ้งถังขยะด้วยความรังเกียจ แต่แล้วคืนนั้นระหว่างที่เธอหลับฝันหวานพลันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงครวญครางที่ดังมาจากใต้พื้นไม้ราวกับเป็นเสียงร้องของมนุษย์จนหญิงสาวถึงกับอุทานว่าใครมานอนกรนอยู่แถวนี้ด้วยความสงสัยจึงลุกไปเปิดดูให้เห็นกับตาแต่ทันทีที่ดึงแผ่นไม้ออกมากลับช็อกสุดขีดให้กับผัวคนครึ่งเดียวที่จ้องเขม็งตาไม่กระพริบก่อนสะดุ้งตื่นและพบว่าตัวเองแค่ฝันร้ายฉับพลันเสียงเดียวกับที่เธอได้ยินในฝันก็ดังขึ้นแม้หญิงสาวจะหวาดกลัวเพียงใดแต่เพื่อไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้จึงเปิดดูให้เห็นกับตาจึงได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรอยู่จริงๆและเธอแค่คิดมากไปเองแต่แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทว่าหลังรับสายเธอก็โล่งใจทันทีเพราะเสียงที่ได้ยินคือเพื่อนของเธอเองที่โทรมาถามไถ่เรื่องที่ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่เป็นวันแรกอีกฝ่ายจึงถือโอกาสนี้เล่าให้ฟังว่าตนเจออะไรบ้างโดยไม่ทันสังเกตเห็นชายที่หัวขาดครึ่งกำลังเดินตรงเข้ามาหาในขณะที่เธอยืนหันหลังแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ
眠っていた彼女は。
ท้ายที่สุดนางก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าในตอนของคำสาปความกล้าหาญอย่างหนึ่งของแม่ชีคือทำในสิ่งที่หลายคนหวาดกลัวมากที่สุดนั่นก็คือการเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้ผู้อื่นได้อยู่รอดต่อไปโดยคิดเพียงแค่ตัวเองแก่ชรามากแล้วและน่าจะดีกว่าหากมอบมันให้กับผู้ที่เพิ่งเกิดมาและยังใช้ชีวิตไม่คุ้มค่าได้อยู่ดูโลกที่สวยงามใบนี้ต่อไปแต่ในทางกลับกันมันก็เป็นเรื่องยากที่ใครสักคนจะยอมตายแทนคนอื่นได้หากคนนั้นไม่สำคัญกับเราจริงๆเนื่องจากทุกคนต่างก็รักตัวกลัวตายด้วยกันแทบทั้งสิ้นและต่อมาคือในตอนล็อกเกอร์ที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งความเชื่อก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจเท่านั้นซึ่งช่วยเสริมสร้างพลังกายและพลังใจรวมถึงเพิ่มความกล้าให้ทำเรื่องต่างๆสำเร็จได้ด้วยตัวเองซึ่งยากเย็นนักหากรอให้สำเร็จผลตามที่เราขอเพราะบางทีมันอาจไม่มีวันเป็นจริงเลยด้วยซ้ำอีกด้านหนึ่งความเชื่อในแง่ที่ไม่ดีก็มีให้เห็นอยู่มาทำให้ผู้คนงมงายลุ่มหลงมัวเมาไปกับเรื่องผิดๆและหากหลงเชื่อจนโงหัวไม่ขึ้นบางครั้งมันก็อาจทำให้ตัวเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้าปิดท้ายด้วยเรื่องกรรไกรตัดเย็บผ้าบางครั้งห้องเช่าก็มาพร้อมกับปูมหลังที่น่ากลัวประวัติที่ไม่ดีเกี่ยวกับผู้เช่าคนก่อนซึ่งบางทีอาจทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าอยู่จนกลายเป็นห้องร้างไปเลยก็มีแต่ก็มีผู้เช่าบางคนที่เลือกเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นในที่ที่มีคนตายหรือเกิดเหตุคดีฆาตกรรมมาก่อนทั้งที่รู้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วทว่าบางทีสิ่งที่คนเหล่านั้นคิดอยู่ในใจอาจมีสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผีอยู่ก็ได้นั่นก็คือความยากจนหรือความไม่มีอันจะกินดังนั้นจึงต้องเอาเวลามาคิดเรื่องทำมาหากินก่อนเป็นอันดับแรกและบางครั้งในยามที่อดอยากปากแห้งผีก็อาจกลายเป็นเรื่องรองไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ yamishibai ได้คะแนนเฉลี่ยจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ